สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง New Fishingchannel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีมัดตะกร้อนะครับ นี่ตะกร้อด้วยตัวเองนะครับ ก็ สปริงนะครับ หาซื้อได้ตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ ใหญ่สุดเลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ตัวละสี่บาทนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี คีมนะครับ คีมไว้ตัดลวดแล้วก็ไว้บีบ บีบตัดลวดนะครับ แล้วก็เหล็กตะปูหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ให้ให้ ให้มันมีวงพอดีนะครับ นี่ผมจะมามามัดให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างนะครับ นี่ครับลวด ลวดเบอร์หนาๆนิดนึงก็ได้ไม่ต้องแข็งมากนะครับ นี่แล้วก็ตัดมาแบบนี้นะครับ เสร็จนะครับอ่าผมจะมาสอนวิธีทำนะครับ อ่าเราก็เอาลวดตัวนี้ บิดลงมานะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เซนเนาะนี่ เสร็จนะครับ เราก็ใช้คีม บีบลงไปเลย บีบบีบอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนสัก สามสี่ รอบก็ได้แล้วแต่นะครับ นะครับ แล้วจะได้ห่วงแบบนี้นะครับ ห่วงกลมๆแบบนี้ เสร็จ สปริงนะครับ สปริงตัวนี้เราก็สอดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปนี่จะจะพอดีเลยนะครับ นี่ครับ ไม่หลุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ ลูกปัดเนาะใส่ลูกปัดลงไปก็ เวลาโดนสัตว์ใหญ่นะครับ อาจจะเสี่ยงลูกปัดแตกเนาะแล้วก็ปลาหลุดได้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ใช้เหล็กตัวเนี้ย ให้พอดีให้พอดีขอบสปริงนะครับ ไม่ต้องให้กดลงไปนะครับ กดลงไปมันจะเล็กลงนะครับ ให้ให้ให้ระยะพอดีนะ เสร็จแล้วก็บิดลงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ห่างประมาณสาม สามเซนนะครับ สองสามเซนเนาะแล้วก็ตัดนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ตัดเสร็จนะครับ เราก็ยัดยัดสปริงไอ้ยัดลวดตัวนี้นะครับ เข้าไปในสปริงนะครับ นี่ จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็บีบ บีบเอาคีมนะครับ สอดเข้าไปในสปริงตัวนี้นะครับ บีบให้ให้ล็อกล็อกตัวลวดอยู่นะครับ นี่ปุ๊บ โอ้ย เสร็จนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ หมุนประมาณ สามสี่ รอบเหมือนเดิมนะครับ หมุนให้เป็นห่วงนะครับ แล้วก็บีบแต่งให้มันสวยๆนิดนึง นี่นะครับ เนี่ย ได้แล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับนักตกปลาที่สายหน้าดินนะครับ จะใช้ตะกร้อใช้สปริงตัวไหนก็ได้นะครับ จะขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะแต่ของผมนะครับสายโหดเนาะ สายหน้าดิน สำหรับงานเขื่อนโดยเฉพาะนะครับ ล่าสัตว์ใหญ่เนาะ ก็ไม่ยากนะครับแค่นี้แหละครับ เนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปใช้เองนะ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ นักตกปลาทุกท่านนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรเทคนิคอะไรผมจะมาแนะนำให้นาๆนักตกปลาทุกท่านได้เรียนรู้กันนะครับ ไม่ยากนะครับทำด้วยตัวเอง ครับขอบคุณครับผม